หลังจากที่กองทัพยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีคลังอาวุธของกองทัพรัสเซีย สิ่งนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับการสนับสนุนกำลังพลของกองทัพรัสเซียเป็นอย่างมาก ในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา คลังอาวุธสามแห่งของกองทัพรัสเซียถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนเข้าทำการโจมตีอย่างแม่นยำ และทำให้เกิดไฟลุกไหม้ภายในพื้นที่คลังอาวุธทั้งสามแห่ง สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ คลังอาวุธสามแห่งของกองทัพรัสเซียที่ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนเข้าทำการโจมตีนั้นได้สร้างความเสียหายให้กับ การสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองทัพรัสเซียที่จะส่งไปให้ทหารที่อยู่แนวหน้าพอสมควรครับที่บอกว่าพอสมควรนั่นก็คือ อาวุธส่วนหนึ่งของกองทัพรัสเซียถูกทำลายไป สามคลังก็จำนวนไม่น้อยเลยครับสำหรับ ระเบิดมิสไซล์และกระสุนปืนชนิดต่างๆที่ถูกทำลายไป สิ่งนี้ก็เป็นไปตามแผนของกองทัพยูเครนครับคือการลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียในการที่จะ ช่วยยับยั้ง ไม่ให้กองทัพรัสเซียโจมตีเข้ามายังดินแดนของยูเครน เป็นการลดขีดความสามารถครับแต่ว่าความสามารถของกองทัพรัสเซียในการโจมตีดินแดนของยูเครนนั้นยังมีอยู่แต่ยูเครนกำลังลดขีดความสามารถ การที่กองทัพรัสเซียจะขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารมิสไซล์รวมทั้งกระสุนปืนใหญ่ชนิดต่างๆ เข้าไปเก็บไว้ภายในคลังอาวุธในที่ต่างๆนั้นก็คงจะต้องมีการใช้เวลาครับ คลังอาวุธแห่งแรก ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนเข้าทำการโจมตีในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ตามการรายงานได้ระบุว่าที่นี่ มิสไซล์และกระสุนปืนชนิดต่างๆของกองทัพรัสเซียถูกทำลายไปเกือบ สามหมื่น ตัน สามหมื่น ตันนี่ก็โอ้โหไม่น้อยเลยนะครับ เยอะมากครับ สามหมื่น ตัน คลังอาวุธที่สองของกองทัพรัสเซียที่ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ คือคลังอาวุธที่ ยี่สิบสาม ในออกตราบิสกี้ หมู่บ้านทางตอนใต้ของโตโรเปสซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโตโรเปส แคว้นตเวียประเทศรัสเซีย คลังแห่งนี้ถูกโจมตีในค่ำคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นี่คือเหตุการณ์ระหว่างที่ ขีปนาวุธและระเบิดชนิดต่างๆภายในคลังอาวุธออกตราบิสกี้เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องครับ ไม่มีการรายงาน จำนวนของอาวุธชนิดต่างๆที่อยู่ภายในคลังอาวุธดังกล่าวว่าถูกทำลายไปจำนวนเท่าใด แหล่งข่าวทางทหารได้เปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียม โดยได้ระบุว่าวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ คือเมื่อวานนี้ครับ ยังมีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมาจากภายในคลังเก็บอาวุธที่ ยี่สิบสาม ของกองทัพรัสเซีย ในออกตราบิสกี้ แคว้นตเวีย ประเทศรัสเซีย ตามการรายงานได้ระบุว่าภาพถ่ายดาวเทียมนี้บันทึกเอาไว้ในช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกากว่าๆของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนี้จะทำให้สามารถจินตนาการได้ว่ามันยังคงมีการระเบิดต่อเนื่องอยู่ แต่อาจจะไม่รุนแรงเหมือนกับวันแรกๆที่ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ ก็คงจะเป็นผลกระทบสืบเนื่องครับ ดังนั้นก็คงจะมีไฟลุกไหม้เกิดขึ้นภายในบริเวณคลังอาวุธดังกล่าวด้วย จึงมีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมา ตามการรายงานเบื้องต้นได้ระบุว่า ภายในคลังอาวุธที่ ยี่สิบสาม ของกองทัพรัสเซียที่ตั้งอยู่ในออกตราบิสกี้นั้น มีอาคาร หกสิบ หลังที่คาดว่าถูกทำลายโดยสมบูรณ์แบบ และอาจจะเสียหายอย่างหนัก รวมทั้งโรงเรือน และบริเวณรางรถไฟที่อยู่ใกล้เคียงกันด้วย และที่นั่นมีโบกี้รถไฟที่บรรจุอาวุธชนิดต่างๆ จอดอยู่ภายในบริเวณคลังอาวุธด้วย คาดว่าโบกี้รถไฟเหล่านั้นก็เกิดการระเบิดด้วยครับ จำนวนของอาวุธ มิสไซล์หรือกระสุนปืนใหญ่ชนิดต่างๆ ที่เก็บไว้ในภายในคลังอาวุธแห่งนี้ อาจจะน้อยกว่าคลังอาวุธที่อยู่ในหมู่บ้านโตโรเปส และคลังอาวุธที่สามของกองทัพรัสเซียที่ถูกโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ นั่นก็คือคลังอาวุธที่อยู่ในหมู่บ้านคาเมนยี เมืองติโกเรส จังหวัดคราสโนดา ประเทศรัสเซีย การโจมตีเกิดขึ้นในเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ครับ ไม่มีการรายงานจำนวนของมิสไซล์หรือว่ากระสุนปืนชนิดต่างๆ ที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีดังกล่าวครับ แต่ว่าก็มีภาพถ่ายดาวเทียมครับ เรดิโอสโวโบดาได้เปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียม และแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนก็เปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียม ที่มีการรายงานว่าจุดที่ดาวเทียมจับภาพเอาไว้ได้นั้น เป็นจุดที่คลังอาวุธที่ เจ็ดหนึ่งเก้า ของกองทัพรัสเซียตั้งอยู่ครับ มันมีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมา และดาวเทียมสามารถจับภาพเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้รอบๆคลังอาวุธด้วยครับ สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ มีไฟเกิดขึ้นภายในคลังอาวุธ และมีเปลวไฟเกิดขึ้นบริเวณสนามบินที่อยู่ใกล้เคียงกัน และห่างไกลออกไปทางใต้ของสนามบินและทางใต้ของคลังอาวุธนั้นก็มีไฟลุกไหม้ ก็คงจะเป็นผลที่มาจากอาจจะมีลูกกระสุนปืนหรือว่ามิสไซล์ที่อยู่ภายในคลังอาวุธ หลังจากที่เกิดการระเบิดแล้วมันก็กระเด็นกระดอนออกไปไกล จึงทำให้เกิดไฟลุกไหม้ในพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปจากคลังอาวุธครับ คลิปภาพด้านซ้ายมือนั่นเป็นเหตุการณ์ที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่คลังอาวุธในหมู่บ้านคาเมนยี เมืองติกเรส จังหวัดคราสโนดา ประเทศรัสเซีย ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ และภาพถ่ายดาวเทียมที่เปิดเผยให้เห็นนั้นเป็นภาพของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สาม คลังอาวุธที่ถูกกองทัพยูเครนใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีนั้น ก็เป็นไปตามเป้าหมายของกองทัพยูเครนครับ คือการลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียในการโจมตียูเครน ดังนั้นจึงส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปจัดการกับคลังอาวุธของกองทัพรัสเซีย ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากที่รัสเซียได้ล้มเหลวในการทดลองยิงมิสไซล์ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ แต่ไม่ได้ติดตั้งหัวรบไปด้วยครับ เป็นมิสไซล์ข้ามทวีปที่มีชื่อว่ารุ่น อาร์ เอส ยี่สิบแปด มันเป็นมิสไซล์ที่เอาไว้ใช้สำหรับติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ก็เรียกว่าข้ามทวีปจริงๆครับ ข้ามทวีปได้ถึงหนึ่งรอบเลยทีเดียว เกินหนึ่งรอบด้วยซ้ำไปครับ เพราะว่าพิสัยทำการของมันนั้น หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ก็รอบกว่าๆครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์เข้ามาหลายท่านเลยครับ เกี่ยวกับขีดความสามารถของเจ้ามิสไซล์ข้ามทวีป อาร์ เอส ยี่สิบแปด ของกองทัพรัสเซียที่มีความล้มเหลวระหว่างทดสอบการปล่อยออกจากฐานทดสอบในอาคันเกลส์ ประเทศรัสเซีย ที่นั่นมีสนามเรียกว่าฐานทดสอบมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียครับ ตามการรายงานที่แอดมินได้นำเสนอไปแล้วนั้น ก็มีการรายงานด้วยภาพถ่ายดาวเทียมอย่างชัดเจนว่ามันเกิดการระเบิดทำให้ฐานทดสอบนั้นกระจัดกระจายกลายเป็นหลุมขนาดกว้างเกือบ หกสิบสอง เมตรเลยทีเดียวครับ ภาพถ่ายดาวเทียมเม็กซ่าเปิดเผยให้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับ เห็นถึงสภาพที่เกิดขึ้นกับฐานปล่อยมิสไซล์ มันกลายเป็นหลุมที่ลึกและกว้าง ฐานทดสอบถูกทำลายด้วยการระเบิดของมิสไซล์ครับ แต่ว่าอาจจะเรียกได้ว่าดีที่ทางหน่วยทดสอบของรัสเซียไม่ได้ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ไปด้วย ถ้าติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์เข้าไปด้วยนี่ก็เป็นเรื่องที่ยุ่งเลยแหละครับ ท่านผู้ชมต่างได้คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว คอมเมนต์ของท่านผู้ชมที่บอกว่าดีนะที่ไม่ได้ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ไปด้วย ไม่อย่างนั้นก็เรียกได้ว่าเละเลยครับ เพราะว่าต้องใช้คำว่าเละ เพราะว่าอานุภาพของนิวเคลียร์นั้นมันทำลายชีวิตครับ และถ้ามันเกิดการระเบิดในฐานทดสอบดังกล่าว แม้ว่าอยู่ในดินแดนของรัสเซีย มันก็จะส่งผลให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นได้รับผลกระทบจากสารกัมมันตภาพรังสีที่ แพร่กระจายไป ในระดับเรียกว่า ในระดับ ท้องฟ้าอากาศบริเวณรอบๆครับ อาจจะไปไกลนับร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียว ไม่รวมพลังลมที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วพัดพาไปในพื้นที่ห่างไกลออกไปอีก นั่นก็จะส่งผลกระทบให้ ชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวรัสเซียได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากครับ เป็นอันว่าดีแล้วที่กองทัพรัสเซียไม่ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ไปด้วยในระดับการทดสอบแน่นอนครับในการทดสอบนั้นก็คงจะไม่มีการ ติดตั้งหัวรบจริงใส่เข้าไปครับเพราะว่า หนึ่ง มันแพง สอง ก็ไม่แน่ใจว่าปลอกที่ใช้ในการส่งหัวรบขึ้นไปเพื่อที่จะโจมตีเป้าหมายต่างๆนั้นปลอกมันยังใช้การได้หรือไม่ รวมทั้งเชื้อเพลิงที่เติมเข้าไป จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพควบคู่กับปลอกที่ไม่แน่ใจว่าผลิตมาแล้วกี่ปีกี่ปีก็ไม่ทราบครับ ไม่มีการรายงานว่า มิสไซล์ที่ใช้ในการยิงทดสอบนั้นผลิตมาแล้วกี่ปี เป็นมิสไซล์รุ่นเก่าที่เอามาลองทดสอบหรือไม่ แต่ว่า ถ้ากองทัพรัสเซียจะยิง มิสไซล์ที่ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ไปโจมตีพื้นที่เป้าหมายซึ่งอาจจะเป็นศัตรูของรัสเซียจริงมีการยิงออกไปจริง ถามว่าแล้ว ประเทศที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัสเซียนั้นเขารู้หรือไม่เขาจะมีการเตรียมความพร้อมรับมือหรือไม่ เขาจะเตรียมตั้งรับอย่างเดียวหรือไม่หรือว่าทันทีที่มิสไซล์ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานออกจากฐานปล่อยมิสไซล์นั้น ฝ่ายตรงข้ามจะยิงโจมตีเข้าไปยังฐานปล่อยมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียทันทีได้หรือไม่ อันนี้แอดมินคิดว่า มันก็มีความเป็นไปได้ครับ ถ้าศัตรูของรัสเซียคือประเทศตะวันตกและประเทศตะวันตกนั่นหมายถึงสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกามีดาวเทียมที่ตรวจจับความเคลื่อนไหวต่างๆในรัสเซีย เพื่อ งานด้านความมั่นคงของสหรัฐอันนี้สหรัฐก็คงจะรับทราบรับรู้ความเคลื่อนไหวของกองทัพรัสเซียแม้กระทั่ง การทดสอบนิวเคลียร์ทดสอบ มิสไซล์ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ด้วย ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ครับถ้าเกิดว่ากองทัพรัสเซียปล่อยมิสไซล์ออกจากดินแดนของรัสเซีย หน่วยเฝ้าสังเกตการณ์ของสหรัฐอเมริกาหรือประเทศพันธมิตรอื่นๆ ที่ กำลังจับตามองภัยคุกคาม ว่าด้วยเรื่องนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้นก็คงจะต้องมีการเตรียมรับมือและถ้าเห็นว่ารัสเซียปล่อยมิสไซล์ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ออกไปยังประเทศเหล่านั้นจริง ก็คงจะมีการโต้ตอบอาจจะเป็นการยิงโจมตีเข้าใส่ มิสไซล์ที่รัสเซียปล่อยขึ้นไปบนท้องฟ้าและมันอาจจะเกิดการระเบิดในฝั่งดินแดนของรัสเซียก็เป็นไปได้ครับเพราะว่า แต่ละจุดแต่ละมุมในรัสเซียนั้นก็อยู่ในสายตาดาวเทียมสายตาดาวเทียมหน่วยสอดแนมของประเทศตะวันตกครับ ประเทศตะวันตกอาจจะหมายถึงสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆ และสหรัฐอเมริกาอาจจะหมายถึงประเทศตะวันออกของรัสเซียตามคลิปก่อนหน้านี้ที่แอดมินได้นำเสนอไปแล้วครับ อย่างไรก็ตามครับ อันตรายจากนิวเคลียร์มันยังมีแน่นอนครับ ดังนั้นการทดสอบที่ล้มเหลวของรัสเซียนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าจะทำให้หนึ่งรัสเซียอาจจะต้องไปทบทวนใหม่ว่าเอ๊ะ ตนเองพร้อมหรือยัง ที่จะไปข่มขู่ประเทศอื่นด้วยนิวเคลียร์ ก็ต้องไปทบทวนครับ ก็จะทำให้รู้กันไปว่าการข่มขู่จากรัสเซียนั้นมันน่ากลัวเพียงใดหรือว่ามันน่ายำเกรงเพียงใด สำหรับแอดมินก็เห็นว่าดีมากครับที่รัสเซียไม่ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ไปในครั้งนี้เพราะว่ามันช่วยปกป้องชีวิตประชาชนชาวรัสเซียที่อยู่ในพื้นที่ฐานทดสอบดังกล่าว ไม่ให้ได้รับผลกระทบจากสารกัมมันตภาพรังสี ที่จะส่งผลให้ประชาชนเกิดการเจ็บป่วยด้วยโรคร้าย ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ